ใช้กดไลค์ชอบกดแชร์ถ้ามุณแครอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง สวัีเดนท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยรับชมช่องผมใน e c หมือนวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวโครงการหลวงและแปซียมกับเพื่อนๆกันนะครับทีนี้สนุกแน่นอนร้อยเปอร์เซนต์ไปครับคำเตือนคิดนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนะะื้อหาที่ไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำนนนนแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสด็จกัญชาหรือสารเสติดใดๆทั้งสิ้น

เช่หนมใหญ่เนี่ยนะไฟไหม้อะไม้ไฟไหม้นะครับโอ้โห้โหไม่เยอะนะครับคนไม่เยอะนะรงแล้วุรถรถไม่มีแรงนะครับตอนนี้ครับข้าวข้าอยครับอาซาครับ อันนีอะไรนี่อะไรสวัสดีสวัสดีนี่สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเนี่ยครับบ,บ,บ้านด้ยบ้านบ้านบ้านหินเกลียวนะครับเกลียวนะครับอันนี้ครับขันรถเราไม่ปินนะเย,ยอะเลยเลยจะไปคนคนเดียนะครับนี่อง อะไครับตรงนี้ครับมาแค่ครั้งแรกครับ<ส>เขาบอกว่าตรงนี้หินหินเตียวนี่มีเสาเสเยอะครับเสาเสาสวยๆนุ่มๆใหญ่ๆนะครับ ไม่มีนี่เอออันตรายครับไม่เป็นไรครับ ไปนะพนันนะเฮ้ยใครใครนะโม่โม่ขึ้นไปขึ้นไปนาสาวเดี่ยวเดียวไปนะอ่าคนหนาวแล้วเนี่ยโอ้เอาร้อนมันหนาวฮะเนี่ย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 มิกิมันโชว์เสื้อเนี่ยมิก่คนโชว์โชว์เสื้อเนี่ยครับนี่ค่ะอาตมาครับอาตมาก็มาเชียรด้วยครับไอ้จ๋า ามาคือหมัดตึ้งนะครับ่เียวตรงนี้รนะับอ่า,ามาดูแมดมาคนระับไม่เคยี้วไม่เรุ้เลยนะรถด,ดแล้วคนนี้ไม่แรงนะครับ อกรขายแล้วเกียร์อรอรอสองดี่หมือนต้องให้ขายแล้โอ้ยาจ้ละจ้ละรถก็แต่ละคนไม่มีแรงนะครับช้าลงนะครับมาเที่ยวนะครับขนมก็ไม่ขนมก็ไม่ซื้อนะครับสาตาน สถานีาราที่ครับมาถมาถึงแล้วมาถึงแล้วครับมานังนีถ่ายรูปไหมไม่ถ่ายครับกก่จอกกันครับไม่สวยนี่ค่ะทำารอดก็มีกลัวไหมกลัวตังรอกลัวไหมกลัวไม่กลัวน้องๆยังไม่กลัวเลยกลัวทำมั้หอั ดี๋ย่ครับบอกบอกครับบอกครับมาใช่ดีนะรอกใบไม้ก็เยอะน้ำก็ไม่มีป่าก็ไม่มีมีแต่ต้นไม้เออแม่นี่ครับมันข้างหน้าครับไม่แค่นี่กินครับกานกินโก็ลด โอ้ม oh oh ma. ma. ีโอมีมามอุ้ยสิงโตสิงโตมานะครับมีครับม้ามามไม่เห็ครับไม่เคยเห็นถายให้ดูครับตรงนี้าะว่าเคยมาครับพามาสางสมาคุ้ใหญ่ๆุใหญ่ อันนี้เพื่อผมมาบุกเองครับภาษาที่ไหนมาเนอยภาษาอะไรคนโง่มาตามไปครับเดินไปเอดันเลยก็บอกว่าตัวนี้เขามันมันคืออะไรนะปกอรอมันคือไม่รู้ไม่รู้ไม่ร <c oughs> <c oughs> ู้อะไรสักนขันหน้าละสงสัยก็ไปเดินก็ไม่ นี่ครับนี่ด้วยนะครับนี่ด้วยนี่เราครับฮะคนเยอะนะครับตอนนี้ถุงเรียกครับรถเรียกหมดนะครับเราไปดีแล้วอ,อ่ามาถึงแล้วครับอ๋อจะวันนี้มาถึงนะโอ้มาถึงน้ำมันแต่กี่แดงนะน้ำมันอะ ไปดูไปดูแต่ละคนน้ำมันครับนี่ครับเครื่องของครับเครื่องของน้ำมันอ่าอย่าไม่แต่คุณบ้างไม่รู้ไม่รู้ครันี่นะน้ำมันประมาณจังโอ้ยเฮียนี่น้ำมันเยอะนี่ครับอันนี้ใกล้จะหมดแล้วครับจบแล้วครับบ๊ายบายเงียบหน่ยนะเราจะจะยุกนะเพื่อน มาถึงแล้วเหรเนี่ยก็สวยนะครับโอ้โหโอ้ดูได้ดูงกรถง่วงนอนนะครับเพื่อนวันเดาไม่ได้กินข้าวมาจะเดี๋ยเดี๋ย มไม่ได้กินเข้ามาฮะนี่คับกําลังเอารถอีกหนึ่งคันมา yeah. เรียบดีอยว I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though it ain't good. Try to get by life's rough. Try to do it right it's not enough. Even though you try, you still mm -hmm. up up awesome. up. <laughs> <laughs> it. รถอีกหนึ่งคันขึ้นมาแล้วทุกคนตอนนี้รถคันนี่สงสัยจงม่วงนานแล้วนะครับหรเดือเยคัช่างมาโอวเอาผมมาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อน

<laughs> it's like, <laughs> to get I'd rather just go leave it be and know this journey I've been on since thirteen, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action, working, writing down these words. No, seat. I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing. Living all alone. No, I'm not alright. I'm just barely. You, I'm just fine, so you leave me alone They say I'm way too obsessed And I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving in I will not let them win I won't okay, till gonna... the end, no เตรียมนะเราจะไปนะโอ้ยรอยต้นชันเลยครับผมบอกเลยนี่ครับอ๋อจะเคลนไปนะครับเกณฑ์หนึ่งนะครับเกณฑ์หนึ่งนะเดี๋ยวย่นหน้านี้ผมไม่เขียนนะครับย่นหน้านี่คนก็ตกนะครับนี่ครับไปแล้วครับโอ้แต่ละคนนี้คดซิงนะครับมีกินี่ไม่มีแรงครับมีกินี่ไปซิงไม่ได้นะครับซิงไม่ได้นะครับชันนะครับชันดำนั่นเลยครับ ตรงนี้นะอยก็สูงเลยครับผมบอกนี่ครับก็สูงเลยครับโอ้สวัสดีครับวครับเกียร์ไม่มีแล้ว่ะอ่าเกียร์าจะเ็ดูไมครับ่นไม่มันก็ค้ครับโอ้เียนครับดงครับ อบอก้นไม้นี่ใหญ่กันครับดูดีรับน้ำมันผมนากีานะ,ะขนะะนี่ไดนะคขี่ได้แครับอไม่รอเลยครับกำลังดาทำงเดี๋ยวเอนะครับเครื่อ <c oughs> มีน้ำมัเยอะอยู่ครับ <c oughs> น้าเพื่อนไปกต่อรอบโขน้รมานะย่านาดรอบตอนเนี้ยเนี้ยครับโอ้คนยังไงเนี้ยโอ้คนสุดเออเนี่ยนะเพื่อนทำอะไรก็เียกเราดิ่ะโอ้ดูนี่สิจิตได้นะเียกมาเร็วเรวเร็วเบเรวเวรรว 第一 จอยไอสัดมาเด็มาเด็มาดี่ครับร้อนนี่ครับร้อนไปนะครับจะได้ปลาลไปลาละปล้วเลยรอเพิ่มน้ำมันครับตรงี่อนจอยก็น้ำมันรอนนะครับ บ้านนี <screws in the bar> ้งงางงเลยครับไป่าน้ำทำฟอกนาำมันฟ่อนเน้ยไปเที่ยวน้มฟุกบอละไปรเฮ้ยย้ทำอะไรเนี่ยทำตะก้อครับที่เติมน้ำมันก็ไม่เห็นไปเสรมาถึงนะครับหมูบ้านครับเห็นแต่ ไม่เห็นไม่เห็นสาวมีแตผู้ชายไม่ไ้มเห็นผู้ชายมันออกมาผู้ชายเห็นสาวไม่ออกหล่ใช่ใช่ ครับานงาหน้าเสนสิงโตขอเรียกว่าสิงโตได้ครับสิงานีเารกสโตใเดียวมาี่ได้ี่จ้าอะไรครับเก่าๆดูี่ครับมันก จะดนจบแมถ้าผมมากวันตรีหมู่บ้านนี้ล้เดี๋ยวนในไล่นะงานนี้นมัน้ำมันแดงนะครับเมื่อไหร่ขึ้นขึ้นก็ไม่รู้ครับโอ้มน้ำมันผมสามารถต้องารต้นนาได้ครับ้องๆ เาไพื่อนซอนหายไปหนึ่งคนเพื่อนหายไปเพื่อนหายไปหนึ่งคนครับแต่ไอซูไอซ์ฟิวแต่ไอซูเด็่ไเพื่อนไม่มาเลยครับเพื่อนหายไปหนึ่งคนครับอู้อนี่ครับโอ้ยมักกะมากาะต้องมีเ

มึงทำให้มากันครับไปเลยเอ๊ะว้าคุณว่าลุยจังลุยจัง

ไปครับโอ้ยันใช้อยู่ได้คนนี้เล่าเล่านี่าเลาเล่าเล่าเล่าา กดไลค์ชอบกดแชร์ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคิดใหม่ๆจัดช่อง EC มัน She's some she's boys it's Gloes hair that chick the there nice help she got long drag you know short mattress. Just wanna have it habit that and can and wanna alone skirt a All a wears just just jacket have have